โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาออกแบบหน้า Employee กันต่อนะครับ ก่อนอื่นมาดูตัวอย่างกันนะครับ หน้า Employee ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านบนจะเป็นกล่องสำหรับการ search นะครับ ค้นหาข้อมูล แล้วก็มีปุ่มต่างๆ ตามนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็น list view นะครับ อันดับแรกก็ให้เราเปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ ต่อจากเลคเชอร์ที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ หน้า Department เราเสร็จไปแล้วนะครับ หน้า App Setting ก็เสร็จแล้วเช่นกันนะครับ ทั้งการออกแบบและก็เขียนโค้ด หน้า Employee ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายในฟอร์มนี้นะครับ ให้เราเปิดกล่องเครื่องมือขึ้นมานะครับ Toolbox ไปที่ View แล้วก็เลือก Toolbox นะครับ จากนั้นไปที่แท็บ Material Skin นะครับ เลือกตัว Material Text Box เข้ามานะครับแบบนี้ จากนั้นเราจะสังเกตว่านะครับ กล่องข้อความมันจะเป็นสีดำๆ ตรงนี้ก็ให้เราปรับสีพื้นหลังของแท็บเพจ1นะครับ เป็นสีขาวนะครับ จากที่ตอนนี้เขาเป็น transparent อยู่ เดี๋ยวผมจะย้ายกล่อง property window นะครับ มาไว้ใกล้ๆนะครับแบบนี้ ก็ให้คลิกไปที่แท็บเพจ1ก่อนนะครับ จากนั้นเลือก back color เป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ ตัว material text box ก็จะเป็นปกติแล้วนะครับ ตัวนี้จะตั้งชื่อเป็น keyword นะครับ material text box ต่อไปก็จะมีปุ่มอยู่ประมาณ 6 ปุ่มนะครับ ก็ใช้ material button นะครับ ลากเข้ามาเลยเนาะ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม search นะครับ ก็ตั้งชื่อเลยว่า search material button นะครับ ส่วน property text ข้อความบนปุ่มก็เปลี่ยนว่า search นะครับ ปุ่มต่อไปก็เป็นปุ่ม clear นะครับ ลากมาเลยนะครับ เปลี่ยนชื่อก่อนเลยนะครับ clear material button เปลี่ยนข้อความ text เป็น clear นะครับ ปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่ม refresh นะครับ ลากลงมาเลยนะ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเป็น refresh material button เปลี่ยนข้อความเหมือนเดิมนะครับ refresh ปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่ม add new นะครับ ลากลงมา เปลี่ยนชื่อเป็น add new material button เปลี่ยนข้อความ text เป็น add new ปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่ม edit นะครับ ลากลงมาเลย เปลี่ยนชื่อเป็น edit material button เปลี่ยนข้อความเป็น edit ปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่ม view all นะครับ ตัวนี้ลากลงมาก่อนนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อ view all นะครับ material button ข้อความก็เปลี่ยนให้มันสอดคล้องกันนะครับ จากนั้นก็ให้จัดเรียงได้ตามความต้องการนะครับตรงนี้ ในส่วนของ text box นั้นจะปรับ tall size เป็น use tall size เป็น false นะครับ แล้วก็ property hint ซึ่งเป็นข้อความที่ปรากฏบนกล่องข้อความนี้จะให้เป็น search สังเกตนะครับมีข้อความขึ้นตรง text box แล้วนะครับตอนนี้ จากนั้นก็จัดเรียงได้ตามความต้องการนะครับตัวนี้ ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น material list view นะครับ ตรงนี้ลากลงมาเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการปรับ ขนาดให้มันเต็มนะครับ แบบนี้ ให้เต็มตัว แท็บเพจ1นะครับ จากนั้นก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ตรงนี้ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ยังเหลือคอลัมน์หัวคอลัมน์ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ ตอนนี้สีเป็นสี dark เลยผมจะปรับให้เป็นสี light นะครับ โอเค จะได้ดูง่ายๆหน่อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ในเรื่องของความสวยงามนี่ต้องใช้เวลาในการ จัดเรียงนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ผมจะปรับ ให้กล่องข้อความอยู่แบบนี้เนาะ เราอาจจะขยับ control ด้านบนไปชิดนิดนึงนะครับ แล้วก็ ปรับประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็ใช้เวลานะครับในการปรับแต่ง ประมาณนี้แหละ ต่อไปเราจะมาเพิ่ม หัวคอลัมน์ให้กับตัว list view นะครับ หลังจากที่เราทดสอบดูแล้วนี่ให้ลองปรับ ฟอร์มให้มันขยายเต็มจอโดยการกดตัว maximize box ตัวนี้นะครับปึ๊บ เราจะพบว่า list view นะ list view ไม่ขยายตาม สังเกตนะครับ เขาจะอยู่แค่นี้นะครับ ขนาดเดิมของเขา วิธีการก็ให้เราเปลี่ยนตัว ปรับ property anchor ตัวนี้นะครับเนี่ย คลิกไปที่ material list view ก่อนนะครับ จากนั้น ไปที่ property window anchor นี่ปรับ ให้เป็นบนนะ top left แล้วก็ right bottom นะครับแบบนี้ bottom นะครับ ให้เป็นทั้ง 4 ด้านนะครับแบบนี้ จากนั้นก็ลอง start ดูอีกครั้ง แล้วก็ลองขยายฟอร์มดูนะครับปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปมาเพิ่มหัวคอลัมน์นะครับ การเพิ่มหัวคอลัมน์ให้กับ list view เราสามารถที่จะเขียนโค้ดได้เหมือนกันนะครับ แต่เพื่อความรวดเร็วเนี่ย เราใช้หน้าดีไซน์นี้ให้เป็นประโยชน์ไปเลยเนาะ ก็คลิกที่ material list view นะครับ จากนั้นก็ คลิกตรงจุด นี้นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ด้านบนขวา เลือก edit column นะ เราจะได้ไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ ก็ปรับตรงนี้เลย กด add เข้ามานะครับ คอลัมน์แรกจะใช้เป็น employee ID นะครับ เราก็เปลี่ยน text property text นะครับ หาตรงนี้เนาะ อยู่ด้านล่าง เป็น employee ID นะครับ แบบนี้ ขนาดความกว้างก็ประมาณสัก ผมปรับประมาณ 85 เนาะ เราก็ปรับให้มัน พอดีกับข้อความที่ปรากฏตรงนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็น auto ID ก็ประมาณนี้ ต่อไป add มาอีกนะครับ คอลัมน์ที่ 2 จะเป็น first name นะครับ ข้อความ text ปรับความกว้างได้ตามต้องการนะครับ ผมปรับประมาณ 150 ต่อไปก็จะเป็น last name นะ ความกว้างก็จะเท่ากันนะครับ ต่อไปจะเป็น phone number ก็ add มาเลยนะครับ เปลี่ยนข้อความ text width ก็ประมาณสัก238 อันนี้ก็ผมได้ทดสอบมาแล้วว่ามันเหมาะกับฟอร์มของผมนะ อันนี้ก็ ฟอร์มของใครของมันนะครับ เราออกแบบขนาดฟอร์มอาจจะไม่เท่าของผมก็ปรับให้มันดู ดีที่สุดนะครับผมของผมประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น email address นะครับ ผมจะปรับประมาณสัก250นะความกว้าง ต่อไปก็จะเป็น Facebook นะครับ ตรงนี้ Facebook ความกว้างก็จะประมาณ 250 เช่นกันนะครับ ในส่วนของ property name นะครับ ชื่อของแต่ละคอลัมน์เนี่ย เราไม่ต้องกำหนดก็ได้นะครับ ตรงนี้ใช้ชื่อเดิมไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเขียนโค้ดกำกับอะไรนะครับ เปลี่ยนแค่ property text แล้วก็ text กับ width นะครับ ความกว้างเนาะ ทั้งหมด 6 คอลัมน์ก็จะประมาณนี้ เมื่อได้แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นก็ลองเซฟแล้วก็ทดสอบดูเลยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ลองมาเทียบดูกับตัวอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ตัวอย่างนี้อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อันนี้คือโปรเจกต์ที่เรากำลังออกแบบกันอยู่ เราจะเห็นว่าตรงนี้ ตรงหัวคอลัมน์แล้วก็ รายชื่อต่างๆมันไม่เท่ากันเนาะ อาจจะเป็นเพราะนะครับฟอนต์เราลองไปปรับฟอนต์ดูนะ คลิกที่ Material List View จากนั้นหาฟอนต์นะครับ ตรงนี้เราจะพบว่าตอนนี้เป็นMicrosoft อยู่นะ Sans Serif เราก็ปรับให้เป็น Roboto Font นะครับ ผมเลือกตัวนี้ Roboto Condensed ตัวนี้นะครับ ก็จะปรับประมาณสัก 25 นะครับ ขนาด เห็นไหมครับ เขาก็จะเริ่ม สวยมากขึ้น ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งนะครับ ถ้าเราไม่ปรับเลยก็จะ เป็นแบบเดิมๆนะ ก็ดูตามผมนะครับตรงนี้ใช้ฟอนต์ตัวนี้ ซึ่งจะเป็นฟอนต์ที่มาพร้อมกับ Material Skin อยู่แล้วเนาะ เราก็แค่เลือกนะ พอเลือกมาก็หาคำว่า Roboto ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไซส์ประมาณ 24 25 unit ก็เป็นแบบ point ตามนี้เลยนะครับ ดูตามนี้เลยนะ จากนั้นก็ลองทดสอบดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ลองเทียบกับตัวอย่างนะ ตัวอย่างของโปรแกรม ผมพยายามจะ สอนให้ทำตามตัวอย่างเพื่อจะได้รวดเร็วเนาะ เราจะได้มี ตัวนำทางนะ ประมาณนี้ search เห็นไหมนี่ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันเลคเชอร์หน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ